สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละ ไปเบิ่งงัวของสาวนุกได้ลูกเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นโตผู้หรือโตแม่เนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ไป ไปกันเลย ตอนนี้สาวนุกก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวได้ลูกเนาะพี่น้อง งัวของสาวนุกนี่แหละเนาะ ได้โตเถิกพี่น้องเอ้ย บ่ได้โตแม่เนาะ เอื้อยเพิ่นถมขี้มัน เยี่ยวมันพี่น้อง น้ำเมือกมันแหละ น้ำเมือกของงัวแหละเนาะพี่น้อง ได้ลูกแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ มันเลียลูกมันพี่น้องเอ้ย ตอนมันเจ็บท้องสาวนุกสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าลิโตนมันพี่น้อง เพราะว่ามันเจ็บ มันทรมานเนาะ <laughs> สาวนุกก็เลยถ่ายเอาตอนมันออกเลยพี่น้อง ได้โตเถิกพี่น้องเอ้ย ยามนี้กะ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งอยู่เนาะพี่น้อง กะงัวกะได้ลูกดุๆ พี่น้องเอ้ย งัวได้ลูกดุเลย ได้เลยเนาะพี่น้อง ว้าว มื้อนี้สาวนุกได้อาหารดีอีกแล้วพี่น้อง ได้น้องงัวเลยเนาะ มันเลียลูกมันพี่น้อง ทำความสะอาดลูกมัน ทำความสะอาดลูกมันพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่เคยได้ลูกจักเทื่อเนาะพี่น้อง กับแม่หัวซาวหั้นแหละอันนี้ค่ะ แม่หัวซาวกะยังบ่เคยได้ลูกเนาะ ตอนนี้มันก็ทำความสะอาดลูกมันพี่น้อง ก็ทำความสะอาดลูกมันพี่น้อง
บ่ โง่ก็มาได้มาแต่ละมาก่อนนี่ก็มา
<laughs> มา
บักลาย บักลายมา
มันห่วงลูกมันพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ให้หมาเข้าใกล้เนาะ โอ้ ตัวนั้นก็นอนถ่าอยู่พู้นพี่น้อง นอนถ่า เพิ่นสิถ่ากินน้องงัวแหละพี่น้อง ยามมันออก คันคนบ่เห็นเนาะ หมาสิเอาไปกินก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็เฝ้าเอาพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ ดนอยู่ดอกพี่น้อง เผื่อออกกันเนาะ เหิงเติบอยู่ มันอยากลุกแล้วพี่น้อง กำลังทำความสะอาดเนาะ มันเลียลูกมันหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าตีนงัวเฮาสิบ่ได้แกะคือตีนควายเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าควายได้ลูกนี่ บ้านสาวนุกสิแกะตีนมันเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าตีนน้อยเนาะ เขาสิแกะตีนน้อยมันนั่นนะพี่น้อง มันอยากลุกเลย เออ อยากลุกเลยพี่น้อง แม่หัวสาวเนาะ ยังบ่เคยได้ลูกจักเทื่อมันก็ได้ โอ้ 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 คอสิหักแล้วเนาะ <laughs> มันอยากลุก โตเถิกบ่ เออ <laughs> โตเถิก มันอยากลุกแล้วพี่น้อง โอ้ มันเกี่ยวเชือกแล้วฮะ โอ้ ฮะ ฮะ โอ้ หัวสักกระเทียม <laughs> มันอยากลุกพี่น้อง หมาสิเข้าไปใกล้ลูกมันเลยพี่น้อง มันก็ห่วงลูกมันเนาะพี่น้อง อันนี้ <laughs> ห่วงลูกมัน โอ้ สิเหยียบลูกตัวเองเลย มันเลียลูกมันพี่น้อง <laughs> มันเลียให้ลูกมันแห้งเนาะพี่น้อง ให้ลูกมันลุกได้ หากบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ย มันจักหน่อยมันก็ลุกแล่นแหละเนาะ แนวมัน นั่นเด้ ฮ่าๆ สิลุกแล้ว โอ้ หัวสักกะมัมเลย โอ้ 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 อยากลุกแล้วพี่น้อง กำลังหัดลุกเนาะพี่น้องค่ะ นี่ อยากลุกเลย โอ้ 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 ล้ม
ลาย เอาไม่ลาย
จนส่ำกันกับหมานี่พี่น้องเอ้ย งัวน้อยเนาะ โอเคพี่น้อง บัดนี้สาวนุกก็สิถ่าตอนพุ้นแหละ ตอนน้องมันสิออกพุ้นแหละเนาะพี่น้อง จักหน่อยเนาะ ลุกยืนเลยพี่น้องบัดนี้ ลุกได้เลยพี่น้อง คราวเดียวหนึ่งเนาะ ลุกแล้วเด้ มันทำความสะอาดให้ลูกมัน โอ้ย ล้มแล้วพี่น้อง ขายังบ่ทันแข็งเนาะ ยังสั่นอยู่พี่น้องเอ้ย สั่นดิดๆ ดัดๆ อยู่มันก็ได้ มื้ออื่นเช้าก็แล่นแล้วพี่น้องนี่ แล่นไวคือหยังนี่ หานิดอินเลยนี่ โอ้ มันสิกัดกินสิเบิดลูกมันเลยพี่น้อง เจ้าก็สิกัดกินกุดก็บ่เจ้า บ่เนาะ มันเลียเนาะ มากันเผาคักกันเลยพี่น้องเอ้ย กำลังหัดย่างแล้วเนาะ น้องงัวก็กำลังสิออกเนาะพี่น้อง สาวนุกกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่พี่น้อง มันสิออกแล้วเนาะ สาวนุกก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอกว่ามันออกแบบใดเนาะพี่น้อง มันกำลังสิออกเลยพี่น้อง เพราะว่าได้กินแต่โดนแล้วเนาะ ปีนี้ได้กินน้องงัวหมานอยู่พี่น้อง ได้กินอยู่เลยเนาะ เพราะว่ามันหน้าแล้งงัวได้ลูกเนาะ บ่ว่างัวไผก็ได้ลูกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยามของงัวได้ลูกเนาะ หากำลังเกิดก็ยืนเลยได้พี่น้องเอ้ยค่ะ หันเลยพี่น้องเอ้ย หากะเกิดเนาะ หันไวได้งัว คราวเดียวหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็สิออกแล้วเนาะพี่น้อง ยาวลงยาวลงอยู่พี่น้อง เพราะว่าสาวนุกก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่าน้องงัวออกเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวนุกยังบ่เคยได้เนาะ เพราะว่ามีแต่อีแม่เพิ่นเอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มันสิออกแล้วเลยพี่น้อง สาวนุกกะสิพาเบิ่งเนาะ มันยากเนาะพี่น้อง มันก็คือสิเจ็บนี่แหละเนาะ สิออกเลยพี่น้อง มันหายมาเนาะ มันออกเลยพี่น้อง นี่ นี่ ตอนนี้สาวนุกก็สิพาไปเบิ่งเนาะว่ามากส่ำใดพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ป๊อด จะเต็มกระสามเนาะ ก็ถือว่ามากหลายเติบพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกได้อาหารดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กินน้องงัวเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ก็มากเติบเนาะ จะเต็มกระสามเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้สาวนุกแหน่เด้อเนาะ ได้สร้างคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี